ในการสอบถามความเห็นของผู้ชมรายการ ข่าวของสถานีโทรทัศน์2ช่องโทษทีอ่านเว้นช่องไฟ ไม่ดีเอาใหม่อ่านใหม่ในการสอบถามความคิดเห็นของผู้ชมรายการข่าวของสถานีโทรทัศน์2ช่องนะฮะคือช่อง A และช่อง B โดยให้ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง แปลว่าเลือกไม่ตอบไม่ได้ต้องตอบว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้ามีผู้ตอบว่าชอบช่อง A 60% ชอบช่อง B 55% และชอบทั้ง2ช่อง 40% โอเคเลือกได้ว่าชอบกับไม่ชอบ อ๋อจริงๆแล้วมันมีคนที่จะไม่ชอบทั้งสองรายการได้ด้วยนี่นะอ๋อใช่ไหมเฮ้ยข้อนี้ไม่ยาก คิดเองได้ไหม
ไม่แน่ใจ
อ่ะพี่เริ่มให้แล้วน้องพูดแล้วเดี๋ยวพี่เขียนมา โอเคไหมครับ สมมุติว่า ไอ้ที่อยู่ในวงเรียกว่าชอบแล้วกันชอบ โอเคไหม ชอบ นะครับชอบ A กับชอบ B มา ค่อยๆเติมช่อง A แล้วช่อง B เนี่ยตอบ
ชอบ A ทั้งหมด วงกลม A ทั้งหมดคือ60วงกลม B คือ
55แต่ใจเย็นก่อน
55 แล้วก็ตรงกลางคือ
เก่งมากจำได้แล้วใช่ไหมเวลาที่เราทำอย่างนี้เราต้องเติมตรงไหนก่อน ตรงกลางก่อนแล้วค่อยไปคิดของช่อง A A เหลือเท่าไหร่ A อย่างเดียว
A 20
ถูกไหม B อย่างเดียวเหลือเท่าไหร่
แล้วก็ B 15 15
ถูกต้อง เอา 3
แล้วก็
อันนี้มาบวก
ได้75ก็คือไม่ชอบทั้งสองอัน 25%
จบเลย ตอบแล้วฮะ <laughs> เท่านี้แหละ <laughs> โอเคไหมไม่ยากเลย เพราะนั้นเนี่ยต้องตีความให้ดีจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเซต อย่างเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ถามเรื่องเซตแต่จริงๆมันเป็นเรื่องตรรกศาสตร์ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่สำหรับข้อนี้เอาเซตมาคิดจะง่ายถ้าเอาตรรกศาสตร์คิดจะไม่ค่อยออกหรอก <laughs> เพราะตรรกศาสตร์มี2อย่างชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยใช่ป่ะจริงกับเท็จนะฮะ ถ้าเอาเรื่องเซตมาคิดจะง่ายนะครับ โอ้ง่ายมากเลยนะฮะ